สามีไม่อยู่บ้าน ภรรยาออกไปซื้อข้าวได้ไหม คำถามนะครับ พี่น้องฟังนะครับ คำถามง่ายๆ แบบชาวบ้าน เขาถามว่าสามีไม่อยู่บ้าน ภรรยาออกไปซื้อข้าวได้ไหม แสดงว่าคนที่ถามนี้ เขาก็ต้องมีพื้นฐานพอสมควรที่ว่ารู้และเข้าใจในความเป็นภรรยาและก็สามี คือภรรยาจะออกจากบ้านตามหลักศาสนาและตามหลักวิชาการนั้น วาญิบต้องขออนุญาตกับสามี ทีนี้เขาถามกรณีที่ว่าสามีไม่อยู่ แล้วทีนี้ออกไปซื้อข้าวได้ไหม พี่น้องฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรกินในบ้าน เราออกไปซื้อข้าวเพื่อประทังชีวิต ไอ้นั้นศาสนาอนุโลม แต่ถ้ามีของกินอยู่ที่บ้าน มีข้าวอยู่แล้ว เราก็ยังออกไปซื้ออีก ทั้งที่เราก็ไม่ได้ขออนุญาตกับสามี การออกของเรานั้นจะฮุกกมฮาราม ฉะนั้นจะได้หรือไม่นั้นอยู่ที่ข้อเท็จจริงตอนที่ท่านออกไปนั่นแหละ เข้าใจนะครับ บางคนนั้นนะ ความเข้าใจผิดคิดว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นต้องขอทุกวันแหละ ถ้าท่านอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไร สามีไม่อนุญาตออกจากบ้านนอกจากกรณีที่มีความจำเป็น ท่านต้องขออนุญาต แต่ถ้าท่านมีอาชีพที่ต้องออกทุกวัน สามีก็อนุญาตแล้ว ถ้าไปเรื่องงาน เขาอนุญาตเพียงพอกับการอนุญาตครั้งเดียว แต่อย่าเอาไปเกี่ยวกับเรื่องอื่นนะ สามีขออนุญาตตัวเองออกไปหากิ๊ก ไอ้นั้นฮารามนะครับ <laughs> ตัวเองออกไปซื้อหวย สามีไม่รู้ ไอ้นั้นไม่ได้นะ เมื่อเขาอนุญาตในเรื่องงานเรื่องการ ก็ซอฮ์และก็ฮาลาลเฉพาะเรื่องงานเรื่องการ เข้าใจนะ เลยชัดเจนสิ่งที่พี่น้องถามว่า สามีไม่อยู่บ้าน ภรรยาออกไปซื้อข้าวได้ไหม ผมก็ตอบเป็นสองกรณีเมื่อกี้ ถ้ามีแล้วอยู่ในบ้านก็ออกไม่ได้ เว้นแต่มีสาเหตุอื่น เช่นไฟไหม้ สามีไม่อยู่บ้าน นั้นอนุญาต ศาสนาอนุญาต ถ้าไม่ออกจากบ้านก็ไหม้ตายเลย เผาทีนี้ เข้าใจนะครับ นี่คือความจริงของศาสนา จะมีการอนุโลมในบางกรณี และไม่อนุญาตในบางกรณี